สวัสดีครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้วนะครับ สามเก้าเก้า นะครับ คันนี้จะไปส่งมอบ เอฟ ซี ทางด้านอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นคันที่ สอง ของบ้านนะครับ ซื้อรถกับเราเดือนละ หนึ่ง คันนะครับ คันนี้คันที่ สอง เลยนะครับ วันนี้เราจะไปส่งมอบกันครับกับพี่ธนยศเลยนะครับ กับคันนี้สีบรอนซ์เงินนะครับสวยๆกันเลยกับ Dmax หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว พร้อมที่จะเดินทางไปที่อำเภอหนองสองห้องนะครับ จังหวัดขอนแก่นเราเองนะครับ กับ Dmax คันนี้แต่งองค์ทรงเครื่องเรียบร้อยนะครับสวยๆเลยนะครับหน้าเชิดสับดับระเบิดเลย คันนี้สวยๆกันเลยไปกันเลยครับ ใครอยากได้รถมือสองโทรมาหาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วไปส่งมอบกันเลยครับ
พี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณน้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับ มาถึงแล้วครับวันนี้
อันนี้บ้านหมู่บ้านนี่ขั้นที่สองแล้วนะครับ
ค่ะ
นะขั้นที่สองแล้วน้องไส้ครับ
ครับ
ได้รถคันขาวไปเลย
ก็ดีอยู่
ถือใจวะ
ถูกใจอยู่
แต่ไกลอยู่ครับ
เรือว่าจวดเลยมันมาเลยนี่แหละครับน้องเขาไปใส่คุณแม่ซื้อเรียบร้อยนะครับว่ากระจายจัดไฟแนนซ์ผ่านเขากลับมาส่งถึงบ้าน หมู่บ้านนี้คันที่สองคนมาเสี่ยวอีกคันหนึ่งเลย
นี่มันไม่
เออโทรหานิพนธ์เลยเรียบร้อยเลย
อันนี้ก็เบิ่งเนี่ยในคลิปใน YouTube ล่ะไปออกก่อนพาลูกไปออกก็ย้อนเบิ่งในติดตามมาโดนแล้วนะ
อ๋อครับ อ่า
เบิ่งประจำมันล่ะ
เบิ่งเบิ่งอันเบิ่ง YouTube แบบเบิ่งไปทุกร้านน่ะ
เออ
ครับ
ไปวันบ่ถูกใจแล้วเบิ่งโอ้ร้านนี้ก็ซื้อ
แบบไปเมืองไปที่แรกไปเมืองร้านนั่นก่อนบัดมันเว้าแบบ
ครับ
บ่เอาลูกค้า
ครับผม
แม่นเงินอันเงินอันเรียนสูงปานใดก็บ่ผ่านมันว่าแบบเว้าบ่เอา
บ่เอาบ่ผ่านน่ะ บ่บ่
อ๋อ
ลูกค้า
บ่เว้านำอีกเลยพากันย่างหนี
มาหาผมครับพี่น้องเงินเดือนหมื่นหาแปดพันเก้าพันมาหาผมอยู่ในรถนั่นน่ะผมสิจัดให้ได้เลย
อ่า
น้องน้องเขากับ
อ่ะน้องว่าเป็นยังไงขับรถเข้าบัดเนี่ย
นะ
เออ
ครับถูกใจบ่
ครับได้ยักเดือนแล้วเหรอ
ได้
เดือนกว่า
เดือนกว่าครับ
เดือนกว่าแล้ว
เอาเดือนกว่าครับเดี๋ยวอีกอีกประมาณหาหกเดือนเขามาสัมผัสใหม่
เอ้ย
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าสิมีคนมาเอาอีกเยอะ
มันมีบางนึงอยู่หั่นล่ะ
อ่า
บางนึงก็อยากได้อยู่หลานชายอั่นลูกพี่ชาย
อ๋อแล้วไม่เอาเอาวันนี้ว่าจะ
มันเฮ็ดงานจักหน่อยก่อนมัน
สิไปงานมาดิ
ครับ
ครับอนุญาตไปได้ครับผมสมุทร
ว่าซั่น
นะครับขอบคุณนะครับนะ
สัมภาษณ์ครับขอบคุณมากครับอ่าสามคุณแม่คุณแม่ย้อยนะครับกับคุณพ่อที่
นะครับนะครับ
เออ
อ่าเบิ้งที่ตามนิพนธ์มานานเนี่ยครับดิ
โอ้ยเบิ่งแตะเหิงแล้วเบิ่งแตะโดนก็เลย
โอ้ยเบิ่งแย่ล่ะ
เบิ่ง
พาลูกไปออกอยู่แล้วเนี่ย
เบิ่งใน
ครับ
ในโทรศัพท์
อันน้อยโทรศัพท์
ใน
เรื่อย
นี่ล่ะก็เลยเว้ากันพี่ก็น้อง
โทรศัพท์ใน YouTube ล่ะ
ครับ
<laughs> อันนี้ก็น้องสาวพ่อแง่นี่
รู้บ่ว่าน้องสองห้องเนี่ย ลูกค้าที่ผมนี่ถือว่าถือว่าหลายเลยนะ
เยอะมากนะครับ
อ่าเยอะถือว่าเยอะนะถือว่าใกล้ๆนะ
ที่แรกอะ
อืม
ไปร้านอิหยังกะบ่บ่บ่
เว้าบ่เอาลูกค้า
ทั้งๆมันเป็นแค่ผู้ขายเนี่ย
อ๋อ
มันต้อง
อืมว่าอันนั้นว่าว่าเอาลูกค้า
ผ่านบ่ผ่านมันก็ต้องเฮ็ดไปตัวบ่ผ่านเขาก็แล้วเด้อคันดอก
เอามื้อนั้นได้ยินมันคลิปมันมาอยู่
ครับ
อืม
อันนั้น
มันก็นั่นอยู่นี่ล่ะเออ
เงื่อนไขบ่หลาย
อืม
ต้องการมาโลดแต่ยินมันออกมื้อนั้นมันตะอึง
มัน มันบ่บ่จั่งใดดอก มึงมีหน้าที่เฮ็ดก็คือเฮ็ดไปนะผ่านบ่ผ่านบ่ได้อยู่กับมึงเด้ล่ะคัน
มานี่อั่นพากันอั่นออกมา
ครับ
ดอกกูอยู่กับไฟแนนซ์เขาเพิ่นเด้คันดอก
เขาไปได้ร้านรถแบบว่าบ่ต้อนรับเลยนะก็เลย
บ่ต้อนรับ
ย่างหนี
กลับขึ้นมา
นี่แหละย่างหนีก่อนเลยนี่
ย่างหนี
ย่างออกมาเลยมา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 
ครับ เอาพ่ออย่างนี้เลยครับพี่น้อง
มามาคันดอก
ครับ
มันบ่มีหม่องเดียวดอกคันดอกเลยเลยไปพุ่นเด้เลยโทรไปถามบ่โทรไปถามปุ๊บก็เลยไปน่ะ
เลยโทรเลยว่าโทรไปถามเด้
อ๋อ
อันบัดพอขึ้นรถสิออกไปแล้วคุณแม่ว่าซั่นว่า
เขาว่าในอั่นโทรศัพท์มันมีแล้วนะเลยโทรไปถามเบิ่งอะ
คุณแม่กลับขึ้นมา
เลยมาเลยว่าซั่น
ครับครับ
ก่อนว่าซั่นว่ามาคุย
บัดนี้ขึ้นรถแล้วโทรมาบอกกลับมาเบิ่งก่อนว่าซั่นว่า
มาก่อนโอ้บ่บ่เอาแล้ว
บ่บ่บ่ซั่นดอกบ่เอาดอกก็สิเว้าแบบนี้ว่าซั่น
<laughs> ครับ
นี่แหละครับ
หนีเลยแล้ว
สุดท้ายก็เป็นของเราธนเทพรุ่งเรืองเจริญยนต์นะครับ
แต่นี่เพิ่นเว้าจั่งซี้คือคนอยากขายเด้
ส่งให้เลย
อันนี้เพิ่นว่า
เพิ่นเว้า
ครับ
เพิ่นแนะนำดี
ดีเด้
ก็เลย
อัน
เออ
ว่าพอ
นั้นมัน
เพิ่นแนะนำดี
ออกมาแล้วมานี่ข้อยสิโทรไปหาร้านคุณที่ข่อยเบิ่งหั่นซั่นดอก
อันนั้นอันนี้หมองใดมันนั่นดุมัน
โทร
ครับ
หงหมองใดชวนมาเพิ่นก็บอกจังซี่นะ
ไปซั่นดอกก็เลยโทรไปหาแกล่ะโทรไปก็เลยคุยกันน่ะได้ไปนั่นน่ะ
เออนี่เพิ่นบอกดี
ครับผมเขาก็
ได้ได้
เออ
ชี้แจงให้ลูกค้า
ไป
บ่ได้คือ
ได้รับรู้
แม่น
คือคนขายก็
นี่ร้านหนึ่ง
นี่คือจังว่าอยากขาย
มันสิผ่านบ่ผ่านมัน
ครับผม
เอออันนั้น
บ่ได้อยู่กับมันเด้มันอยู่กับไฟแนนซ์เด้
อันนั้นมันบ่อยากขาย
ใช่ใช่มันอยู่กับ
ใช่ครับ
ที่กี้ว่าคันนั้น
ธนาคาร
อืม
บ่ผ่านจั่งใดเพิ่นก็ยังบอกเด้แม่นบ่
บัดนี้เฮาเฮาไป
ครับ
เท่านั้นเท่านี้อันนี้มันบ่เว้าจั่งซั้นเด้
ชมรถเบิ่งรถนี่ เฮาไปเบิ่งรถ
ครับ
มันเว้าแบบ
เปิดประตูรถกุญแจบ่อยู่คันนี้ก็กุญแจบ่อยู่อ้าวคือเป็นจั่งซี้เนาะหนีซั่นเนาะ
<laughs> นี่แหละครับพี่น้องจากจากใจลูกค้าเนาะบางทีบางทีบางอย่างถ้าลูกค้าเข้าไปแล้วผู้ผมจะต้อนรับทุกบ่ว่า
อืม
บ่ว่าสิเป็นไผ
อืม
มีเงินเดือนซ้ำไหนติดเครดิตอีหยังก็มาคุยกันก่อน
เอาอะอันนี้
นะครับ
แม่น
อันนี้เฮาย่างเข้า
อ่ามันสิ
มันเว้า
ร้านนี่
แก้ไขกันได้
มันเว้าจั่งซั้นไคแหล้วมันบ่
ย่าง
อัน
เว้าจั่งซั้น
เข้าร้าน
นี้
ครับ
ผู้ขายน่ะ
จักสิบนาทียี่สิบนาทีก็บ่มาหาเฮา
ครับ
ท่ารอท่าบัดพอย่างมามาเบิ่งอันนี้อันนั้นเฮาตรวจสอบแล้วโอ๊ยคุณแม่บ่เครดิตบ่ดีบ่ผ่านบ่ได้จังซั่นจังซี้ว่าซั่นบ่ได้
ที่นี้บ่ดีบ่ได้แม่นเงินเดือนสูงปาน
เอาเงิน
อัน
ใดก็บ่ผ่าน
เดือนก็
อ๋
อ๋
สามหมื่นสี่
มันถาม
อ
หมื่นก็บ่
ว่า
อครับ
ผ่านว่าจั่งซี้เด้บัดนี้
เป็นหนี้หยังบ่
ครับ
มันเว้าไปน่ะเป็นหนี้ว่าบ่มีหนี้เนี่ยมีหนี้บ่ได้ดอกบ่มีหนี้บ่ได้มันว่าเครดิตบ่ผ่านมัน
อืม มีแต่บ่ได้อย่างเดียว
น่า
ว่า
นะ
อ่า
ครับ
มันหาคนเป็นหนี้ตั่วนี่ว่าซั้นดอก
คลินิกบ่ดี
อ่าแมน
อืม
ผมสิบอกให้หนึ่งบางบางอย่างบริษัทบางบริษัทหรือขายรถที่กันเนี่ย
อืม
อ่า
ก็คือหนึ่งบางทีอะมันมีหลายธนาคาร
แม่น
แม่น
เงื่อนไขที่เพิ่นบอกนี่ผมหูหรือธนาคารไหน
แม่น เออ
ครับ
เว้าเรื่องรถ
อ่าที่บอกแบบเนี้ยแต่ของผมนี่ผมบอกตรงๆนะ
ธนาคารไหน
แต่เรื่องรถนี่หลายเต้น
แมนครับ
หลายอีหลี
อืม
รถหลาย
ร้านเนี่ย
มีหลาย
แต่เขาเขาเขาว่าขาย
ขาย
<laughs> เออผมลดหน่อยผมขาย
วันนี้ละว่าเพิ่นจอดไว้หั่นล่ะเพิ่นบ่จะโชว์แต่ว่าคันว่าน่ะ
บ้าน บ้านนี้นี่
ครับ
ทั้งๆเขาเอาอีเอาอิหยังมาก็บ่รอดจักเที่ย
ลูกหลานนั่นน่ะตั้งแต่ก็บ่มีหยัง
งวดก็บ่ส่ง
ครับ
มันผ่านได้จั่งใดเอ้า
ไปไปผ่านได้จนพากันเงิดน่ะ
เอามาแลน สี่
บักหนึ่งเอามาก็เขาก็เอาไปแล้วจั่งซี้
สี่เดือนห้าเดือนก็บ่ส่งเขาก็มาเอาไป
แล้วก็ออกง่ายซั้นเด้
ออกง่ายคลินิก
โอ้มันจังซี่ติคลินิก
แค่ไปเอารถ
ดีเองเด้เพิ่
ดีเลยว่าจัง
มันก็มีฮอดรถ
นว่า
ซี่
เติมเงินเติมน้ำมันเนี่ยเอ้า
แม่นบ่
แม่น
เนี่ย
อย่าซี้อย่า
บ่ย
ทั้งๆเรานี่
ซี้ ห้ามชี้
ขนาดนี้มันยังว่าเราบ่นั่นนี่โอ้กูก็งึดสูแล้วเว้ยว่าซั้นดอก
<laughs> ครับ
คุณแม่เงินเดือนเงินเดือนแม่สามหมื่นสี่หมื่นบ่ผ่าน
ก็บ่ผ่าน
ครับ
นะ
บ่ผ่าน
อืม
ครับ
โอ้ยบ่ผ่านก็บ่เอาก็ว่าจั่งซี้แหล้ว
คลินิกบ่ดีว่าซั่นว่าเอ้าคลินิกดีคือว่าจังไดนี่สนุกได้ถามกันเนาะบัดนี้เลยว่ากันก็น้องว่าเฮาต้องไปยืมหนี้ยืมสินมันมันก็จะได้คลินิก
ครับ
<laughs> ครับถูกต้องนะครับ
ดีซั่นดอก
เค
เออ
นะครับโอเค
เครดิต เครดิตดีนะครับ
นะครับ
อ่า
ก็คือคนที่เป็นหนี้
เป็นหนี้แล้วผ่อนตรง
อ่
เออ
ตลอดนะครับ
าแล้วตรงจ่ายตรง
อ่า
เครดิตไม่ดีคือเป็นหนี้และไม่ยอมจ่าย
บัตร บัตร
อ่า
อ่าประมาณนั้น
บัตรธนาชาติมันคือถามเรา
นั่นน่ะมันไม่ยอมจ่าย
เป็นหนี้ยังบ่คันมีหนี้มันบ่เอาเด้
ครับ
เออ
มันย้านมันมีเงินส่งมันน่ะ
อ่า
อืมมันเป็นจั่งซั้น
มันแน่ผมบอกว่ามันมีหลายธนาคารเงื่อนไขจะบ่คือกัน
แม่น
อืม
อ่า
อ่าผมผมจะมีจะจะรู้เลยตอนนี้ ผมหูเลยว่าคุณพ่อไปถามนี่เขาเอาอิงธนาคารเดียวเป็นหลัก
อ่า
ซึ่งธนาคารที่ผมจัดให้พ่อเนี่ยเขาไม่ได้ซีเรียส
แม่นอยู่แม่นอยู่ บัดนี้ ลูกชายมักคันคันนี้ว่าอันกุญแจมาเผยเบิ่งทางในเนี่ยครับ
อ่า ครับ
กุญแจบ่อยู่
กุญแจบ่อยู่เออ
เลยว่าเบิ่งคันนี้แน่เปิดเบิ่งทางในแน่กุญแจกุญแจบ่อยู่เอ้ากุญแจบ่อยู่ไปอยู่ไสก็วาจั่งซี้แหล้ว
อืม
อ้าวเขาเขามาขายรถ
เขาขายรถ ฮะ
ผมมีกุญแจเขามาขายแล้วบ่รถมึงก็ปิดไปเลย
บ่แม่นเด้มัน
กุญแจมาเคยประตูให้เราเบิ่งทางในมันเว้าแบบจั่งใดบุ
มัน ก็มันเว้ามันก็บ่คือแหละนะมันเว้าบอกบ่
เว้า
บ่
ถูก
แบบว่าอยากขายเว้าบ่อยาก
ถูกใจอ่ะ
อืมนี่แหละครับพี่น้อง
ขาย
ก็จนว่าเอ้าปานกูบ่เคยออกรถแท
อืม
จากใจลูกจากใจลูกค้านะครับ
้ว่ะ
อืม
จากใจลูกค้าที่เคยมีประสบการณ์ในการออกรถก็คือบอกไง
บัดนี้ ก็เลยก็เลยว่าเนาะ
จมสู่กันฟังนะพ่อเนาะ
แม่น
บอกเพื่อนจมสู่กันฟังซื่อๆบ่มีหยังครับพี่น้องขันเจอเคสแบบนี้น่ะมาหาสุผมเนี่ย
อันนี้
ได้กัน
อยู่ไสผมก็สิไป
ง่ายอันนี้ได้ง่ายนี่
อันนี้ได้ง่ายอันใดบัดนี้เพิ่นแนะนำ
แน่นอน
อันนี้เพิ่น
ดี
เออ
แนะนำดีอยู่
อืมแนะนำ
แน่นอนดี
ดอก
ดี
อืม
ครับผม
นะครับ
อ่าถ้าบางใดอันรถบางใดมันบุบมันเบี้ยวเดี๋ยวเราก็สิบอกว่าบางนี้ก็อันถูกชนมาหยังชนมาเออเฮ็ดหยังมาเพิ่นสิแนะนำดี
แบบ เคยทำสีมาเฮ็ดหยังมา ผมบอกเบิร์ดครับให้มีพ้นมีพ้นนี่ก็คือ
นะครับ
เอ่อสโลแกนมาอย่างเงี้ยครับคุณแม่ใหญ่
หือ
สโลแกน ชัดเจนกว่านี้
สโลแกน
ชัดเจนก็นี่บ่มีอีกแล้ว
ชัดเจน
เออมาที่หนองสองห้องนะครับ
แล้ว
นะครับเดี๋ยวคราวนี้ก็มอบ
อ่า
เออ
ปลาร้าส่วน
มอบมอบเสื้อสวยๆนะครับคุณพ่อ
นี่ละ
นี่ครับ
ครับอ๋อมอบ
ครับ
หน้าเสื้อได้นะครับ
เสื้อนะครับอ่ามอบ
เสียเรียบร้อยนี่ต้อง
สวยๆนะครับ
ครับผม
แถม
นะครับ
นี่
น้ำปลาร้าอีก
ปลาไหลตั้งโหลหนึ่งอ่า
ปลาร้าอีกหนึ่ง
โหลหนึ่ง
ปลาไหลโหลหนึ่ง
โหล
นะครับ
สิบสองขวด
นี่นะครับ
นี่ปลาร้าได้อีก
เดี๋ยวนะหนึ่ง
อันนี้
ใส่
สอง
สัตว์
ส้มตำอร่อยด้วย
แซ่บปะครับปลาร้าแม่แซ่บปะ
แซ่บอยู่
โอ้แซ่บตัว
แซ่บ
แซ่บอยู่ได้พอ
แซ่บอยู่
นี่ล่ะใส่ตำบักหุ่ง
กินอยู่กินแซ่บจะตำหุ่งกินได้
ไหนของฝากอ่าคุณพ่อก็มีของฝากให้เราด้วยเหมือนกันนะครับ
นะครับโอ้ไป
นี่นะครับ
เขาได้กล้วยกับหอมลงเมืองบ้า โอ้ยนะครับ
วันนี้ก็ได้กล้วย
ได้กล้วยเอาไปลดหุ่นนะครับแล้วกับผักหอมขอบคุณมากเล็กๆน้อยๆเพราะเป็นอย่างครับพี่น้องของตอนของฝากเนาะ
นะครับ
เดี๋ยวก็
นะครับ
อีสานบ้านเฮา
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มีอีก
มีอีก
นี่นะครับ
อ่าเดี๋ยวมาอีกครับ
มันมันมันอยู่
มารอบหน้าจะลืมเอาปลาร้ามาให้ คุณพ่อกับคุณแม่ไปอีก
ทุกคน
เมื่อไปอ่ะมันมันมันไป
นะครับ
มันสิไปน้ำมันมาบ่ทัน
มาท่านซื้อ มันไปงานมันมามาท่านซื้อ
มันไปเฮ็ดงานมาบ่ทัน
อ๋อครับ
ตรงนั้นน่ะ
อยากไปเมืองน้ำ
มันอยากไปเบิ่งน้ำมันน่ะเมื่อไปอ่ะนะขี่ไป
ครับ
นะครับ
ฮอดได้วะ
ผู้ชาย
ไปฮอดหน้าเสียกตัวมันโทรมา
บ่ เขาบ่ได้ดีแล้ว
เออ
เมื่อที่เขาบอระเบือ
โทรนำ
สรุปแล้วน้องเขาได้เห็นรถบ่นี่
ฮะ
น้องเขาได้เห็นรถคันนี้บ่
เห็น
เห็นยางไก่
อ๋อ
อยู่
เห็นแต่ว่ามันเห็น
แต่มาคันคุณ
เห็นแล้วบัดมันเห็นแม็ก
มาคัดพูนคันบ่นั่น
มันเห็นล้อแม็ก
บัดนี้มันไปเห็นคันนั้นบัดมาคันนั้นบัดนี้ที่แรกก็เบิ่งคันนี้ล่ะบัดมันไปเห็นคันนั้นเลยมาคันนั้นถึงได้กว่ามันนั่นน่ะ
อืม บัดนี้ก็บอกให้เอา
อ่าอ่า
นะครับ
บ่เป็นหยัง
บัดนี้บอ
แม็กนี่
ขอแต่ให้
กว่าเอาแม็ก
ไปใส่กันขาว
ได้ผ่านก่อน
เอาแม็กตัวนี้ไปใส่หันว่าซั่นว่า
ครับได้คือกันเบิดบ่บ่ยากโจรนั่นแต่ว่าในเมื่อเงื่อนไขมันบ่ได้เฮาก็ปรับรถกันมาใส่กัน
แม่นแม่น นี่นี่ไว้คนคือคือคนคนคนอยากขายนี่
ให้ ครับผมอยากขายครับ
นะครับขายครับ
นั่นแหละมีแต่บ่ได้บ่ได้อย่างเดียวมันก็โอ้ย
อันนั้นมีแต่บ่ผ่าน
ก็เลยสวน
เป็นตาแล้ว
บ่ผ่าน
ลูกชายไป
แท้
ก็วันนี้นะครับมาหนองสองห้องนะครับวันนี้ก็จะพาส่งคันนี้นะครับกับพี่
ว่า
อ่าชมอีซู
ตยศ ก็เป็น Isuzu Dmax นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะคันนี้เลยนะครับ
ขาย
อันนี้นะครับรถเป็นรถอ่าเคยทำสีมานะครับก็ถามว่าเคยทำสีมาไหม
คุณ เคยไปโทรไปโทรอยู่สารคามนี่โทรทุกมื้อไปโทรไปให้เพื่อนโทร
เคยทำสีมาแต่เราจอดส่งถึงหน้าบ้าน
คุยกัน
นะครับคุณพี่คันนี้นะครับเป็นของคุณ
เดี๋ยวโทรหาผมโทรถามบ้าน
โทรถาม
อ่าพี่ทองนะครับ
โทรโทร เดี๋ยวให้โทรหานิพนธ์เพราะว่าเพราะว่าว่าผมมีไลน์เนาะ
แล้วก็ อ่า อีกคันหนึ่งที่ผมมาส่งก่อนหน้านี้คือของพี่ย้อยนะครับก็คือเป็นพี่น้องกันนะครับซื้อกับพวกผมคันที่สองแล้วในระยะเวลา
แต่มีไลน์กับตัวนี้มันทางไลน์มันมันอยู่
เดือนครึ่งนะครับ เราก็มาส่งมอบ สอง คันแล้ว แล้วก็คันที่ สาม ก็จะมีอีก หนึ่ง คันเข้ามาแน่นอนนะครับ ด้วยความไว้ใจนะครับกับนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็หจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า
ว่าว่า
คันนี้นะครับบอกว่าจัดส่งเครื่องอยากใหม่ย่างใหม่ ใครๆก็บอกว่าเราขายรถในสภาพไหน เราคือสภาพดีเข้าเช็คศูนย์บริการให้อะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้นะครับขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ
ไปบอกว่าดีไปเฮ็ดเวียก
หมายเลขทะเบียนก็สวยด้วยนะครับ
นี่คนหนึ่ง
วันนี้เลยนะครับนี่เลย
ซื้อของคือกันของมันว่าบ่ม่วนนี่
ไปออกขั้นแรกเนาะ ธนาคาร
ตามแบบ
นี่เลยนะครับ
ธนาคารเด้
กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับชัดเจนกว่านี้ว่ามีอีกแล้วนะครับ
ใต้ ใต้
วันนี้นะครับ ขอบคุณลูกค้าอำเภอหนองสองห้องนะครับใครอยากได้ตัวนี้นะครับ
มันบอก
แบบนี้เลย
หมู่น่ะพาไป
นะครับ และราคาในนี้ครับ
งานนี้นะโอ้ยว่าของที่เราบ่เอาว่ะยางออกไปแล้วบัดนี้ร้านมันน่ะร้านมันก็เว้าดี
ดาวแค่สามหมื่นบาทเองนะครับสำหรับคันนี้ ไม่ได้ดาวเยอะนะครับคันนี้จบดาวแค่
ขาย
สามหมื่น บาทเอง ค่างวดอยู่ที่ เจ็ดพันถ้วนๆนะครับ สามหมื่น บาทนะครับ คุณดาว สามหมื่น บาท คุณได้ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปใช้งาน
มาปั๊บเขาเอาดีบัด
กับล้อแม็กซ์สวยๆนะครับ ยางดีสีเส้นติดฟิล์มประหลอดให้เรียบร้อย
เขาเฮ็ดไปเลยทางบ่ผ่านน่ะ มันบ่ได้เกี่ยวกับมันบ่
นะครับสำหรับคันนี้
มันเฮ็ดไปเฮ็ดไปผ่านแล้วก็นั่นแหละพ่อแล้วก็ที่ที่กิน
กุญแจตัวรีโมทด้วยนะครับตัวกระจังหน้าทุกอย่างไฟตาตัวเดิมนะครับ
นี่แหละขั้นแรก
นี่เลยนะครับ
มานี่แหละ
นี่เห็นไหมสวยๆคันนี้
จากคนมานี่แหละ
ใครชอบใครสนใจกดไลค์กดติดตามไว้ได้นะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว
เฮ็ดไปเลยได้เว้าดี
นี่เลยนะครับคันนี้เลยสวยๆเลยนะครับ
หาเลยงานนี้เลยเหรอบ่สนใจ
สวยจริงครับคันนี้แนะนำว่าสวยจริงนะครับ
มันมีหลายอย่าง
อืม
ป่านนี้มันไปมันน้ำเอื้อนเนาะออกไปน้ำเอื้อนร้านร้านเอ้ย
นะครับก็ ขอบคุณคุณพี่นะครับ ขอบคุณทั้งสองนะครับ
ศูนย์เขาน่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ เด้อนะครับ
ครับครับครับขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
นะครับ
ครับ
เอาเอาเอาฝากร้านแน่เป็นจังไงเนาะร้านที่เขาเอามารถมาส่งกับเขาชี้แจงนี่อ่าถูกใจบ่
ถูกใจครับแน่นอน
ถูกใจ
อืม
ชัดเจนทุกชัดเจน
นี่สิเลยนี่ครับ
นิพนธ์โอโต้คาเด้อใครอยาก
ทุกอย่างบริการดี
บริการดีครับ
ได้ไปเอาอยู่หันล่ะมีหมองเดียวชัดเจนว่ามีอีกแล้ว
เออไปเอาโลด เออว่ามีอีกแล้วชัดเจน
มันจะนำมันจะนำปลาร้านี่ก็แน่นอนแหละครับ
และน้ำปลาร้ากะถือถือใจแซ่บ
ครับ ขอบคุณนะครับ ขอชูนิ้วหน่อยนะครับ หนึ่ง สอง สามนี่ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ
ติดตามไปนะครับพี่น้องถ้าอยากได้รถมือสองกะเดี๋ยวอ่าเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะมักกะจังว่าถ้าเกิดว่าฮันน่ะมักถึงใจกะเบิ่งติดตามผมผมไว้นะครับ
แม่น
ไปส่งรถหมองใดแน่
นะครับ
อันนี้ก็ดีตามเบิ่งทุกมือได้นี่
เออนี่อันนี้ถือว่าแนะนำดีเด้
ครับผม
<laughs> มื้ออื่นไปบึงกาฬกันครับต่อไปครับอาจารย์
หนึ่งว่านั่นกัน หนึ่งว่าอยู่บ่
มืออื่นก็จะได้ไปบึงกาฬอีกแล้ว
ว่าโอ้นั่นแหละว่าอยู่ใกล้ๆ
ครับ
ใหญ่บ่ได้อยู่เลยเศร้าเนาะ
นี่ ขายดีเด้อ
นะครับ
อ๋อครับพอได้ขายครับว่านี่แหละครับผม
นะครับ
แน่นอน
อยู่ไกลปานใดกันไปส่งพี่น้อง
เออ
อยากให้ผมไปส่งอยากกินปลาร้าโทรหา
เผาซื้อนะครับ
ครับผม ไปส่งเบิด
นะครับ ขอบคุณมากคร
ขอบคุณครั
บ ขอับคุณครับ
บขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ